ใหม่ Dutch Mill 4 in 1 สูตรลดน้ำตาลลง 40%
ฉันสร้าง Destiny มาเพื่อทำลาย Break Up โดยเฉพาะ
เรื่องเปิดบริษัทมาแข่งเนี่ย ผมพอเข้าใจได้ ว่าเป็นวิธีการแก้แค้นคุณชาญตามสไตล์ของคุณ แต่ที่ผมไม่เก็ตเลย หลอกให้พวกเรามาถึงที่นี่ มาดูคุณแต่งงานใหม่เพื่อ
ถามจริงคุณต้องการอะไรคะ
ทำไมฉันต้องบอก เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย นัดรู้จุดไม่ได้พอพอโอ้ยเยี่ยวเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยวจะแตกพอหยุดอ้ายนัดหยุดหยุด เกือบไหล โอเค ฉันสร้าง Destiny มา เพื่อทำลาย Break Up โดยเฉพาะ ในเมื่อชาญ ทำให้คนเลิกกันได้ ฉันก็ทำให้คนรักกันได้ แล้วฉันก็ทำมันได้ดีด้วยนะ แต่พอฉันทำสำเร็จมากๆเข้าเนี่ย ฉันก็เริ่มถามตัวเองว่า แล้วฉัน กับชาญ เราจะกลับมารักกันได้ไหม
คุณยังรักคุณชาญจริงๆด้วย
ใช่ ฉันยังรักชาญอยู่ แต่ฉันไม่รู้ว่า ชาญ ยังรักฉันอยู่ไหม ที่ฉันส่งแองเจิลหรือว่าทีที่พวกคุณรู้จักเข้าไปเนี่ย ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ หน้าที่หลักของที ไม่ใช่การสอดแนม ส่งข่าว หรือว่าล่มภารกิจของ Break Up มันคือการทำให้ชาญ คิดถึงฉัน
ยังคิดถึงอยู่เหรอคะ
คิดถึงอะไร ผมแค่งงว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในแผนการของฉัน รวมถึงการแต่งงานด้วย
งั้นคุณสตีเฟนก็
เขาเป็นพนักงาน Destiny เป็นมือขวาของฉันเอง เนียนไหมคะ คุณจืดเองก็เคยใช้บริการเรานี่คะ ก็น่าจะรู้ดีว่า พวกเราเนี่ย acting ดีขนาดไหน
ยอมรับมาเหอะที่คุณยังคิดถึงไอ้ชาน
บอกตามตรงนะคะ การที่ได้เห็นชาญ ตามหึง เห็นเขาพยายามจะขัดขวางงานแต่งงาน ฉันยอมรับว่า ฉันดีใจมาก
เพราะว่าภารกิจต่อไปของพวกคุณคือทำให้ไอ้สองคนนี้มันเลิกกันถ้าใครทำได้ โบนัส1,000,000
เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่าเขายังไม่ลืมฉัน
นั่งแถวสองแล้วกันนะเสียวกำลังดี ไปด้วยโอป้า
ขอบคุณนะที่อนุญาตให้ผมได้เห็นมุมนี้ของคุณ
โอ้ยไป
มาสร้างความทรงจำดีๆกับไออันเก่าของคุณที่มันไม่ดีกันนะ
มันเล่นกับความรู้สึกเขา ปั่นหัวเขาแบบเนี้ย เนี่ย วิธีของคนที่เขายังพูดว่ารักกันอ่ะ
เธอไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้เลยบอส นี่นึกว่าฉันจำไม่ได้เหรอ เพราะเธอไม่ใช่เหรอ ฉันถึงต้องเลิกกับชาญ เธอนั่นแหละที่เป็นคนทำลายความสัมพันธ์ของทุกคนอยู่กับใครอ่ะ เขาก็แตกไปหมด ทุกวันเนี้ย เลยต้องอยู่ตัวคนเดียวไง เข้าใจยัง
เพราะแกไง พ่อเลยต้องไป
มันพังไปหมดแล้ว แกทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เพราะเขา เพราะคุณนั่นแหละ ตอนรักกันก็รักกันเอง พอเลิกกันก็ผลักให้เป็นความผิดของใครสักคน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลง ยอมรับเถอะค่ะ ว่าคุณแค่ไม่อยากโทษตัวเอง ทั้งที่คุณนั่นแหละ คือคนที่รักษาความรักไว้ไม่ได้ พี่บอส หนูว่าพี่ไม่ผิดนะ และพี่ก็ไม่ได้ตัวคนเดียวด้วย พี่มีจืดไง
แล้วแกก็ มีฉันเป็นครอบครัวนะ
มันไม่ใช่ความผิดผมก็จริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผมมีส่วน คุณเกสร ถ้าผมจะลองชวนคุณมาทำอะไรที่เราไม่มั่นใจดูสักครั้งเนี่ย คุณเอาด้วยไหม คุณชายครับ รีบมาที่หาดด่วนเลยครับ
ที่ชายหาดเหรอ ไปอยู่ที่ไหนมาเขาตามหาคุณให้ทั่วไปหมด หรือยังไง หรือเป็นแผนของพวกคุณฮะ จะไม่บอกกันบ้างเหรอ ฮะ นี่ผมเกิดจะแจ้งตำรวจน้ำอยู่แล้วนะ
ขอโทษแล้วกันนะพี่ แต่ว่าหน้าที่อธิบายเนี่ย
ฉัน เป็นเจ้าของ Destiny ตัวจริง ฉันตั้งใจเปิดมันมา เพื่อทำลาย Break Up โดยเฉพาะ
นี่ คุณแค้นผมมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันแค้นคุณมาก แต่ฉันก็คิดถึงคุณมากด้วย ฉันไม่เคยลืมคุณเลย ในกระเป๋าตังค์ฉันเนี่ย ยังมีรูปคุณเหมือนเดิม
หนูยังไม่ได้เอานี่ใส่กระเป๋าคุณเกสรเลย แปลว่าในนั้นมีอยู่แล้ว
ฉันถึงขั้นวางแผน หลอกคุณให้คิดถึงฉัน ไอ้ข้าวของที่คุณเห็นอยู่ในห้องนั่น ก็ฝีมือฉัน และไอ้งานแต่งปลอมๆนี่ก็ด้วย
นี่ มันเล่นใหญ่เกินไปปะ
ก็เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงชาญ เราหย่ากันไปแล้วนะชาญ แล้วฉันได้แต่มานั่งเสียใจว่าทำไม2 เดือนที่เราไม่คุยกันน่ะ ทำไมฉันถึงไม่คุยกับคุณ
แต่คุณก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปอีก7 ปี มันไม่สายเกินไปเหรอ
ใช่ มันคงสายเกินไปแล้ว ไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่างน้อยฉันได้พูด ฉันขอโทษคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้วุ่นวาย
คุณขอโทษแล้วผมอะคุณสบายใจแล้วผมอะ คุณเข้าไปเซ็ตในห้องทำงานผมคุณไม่เห็นเหรอ แหวนแต่งงานผมยังเก็บเอาไว้อยู่เลย7 ปีแล้ว ผมยังหยิบมันออกมาดูอยู่เลย ไปบอกไอ้บอสให้ move on กลายเป็นผมเอง แต่ผมก็เพิ่งทิ้งไป ผมก็อยากขอโทษคุณนะ ผมขอโทษ จริงๆผมรู้หมดแหละ ว่าคุณคิดอะไร แต่ผมเองนี่แหละที่อยากจะเอาชนะ ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่มีทางชนะ เมื่อมันไม่มีคุณ
นี่แหวนพี่ พี่ยอมทิ้งมันเพื่อผมเลยเหรอ ไอทีมมันเก็บไว้ให้
ได้ทีอ่ะ
อืม น่าจะติดพันอะไรอยู่อะครับ
เฮ้ยอย่าให้กูหนีไปได้นะเว้ย อยู่เดิมนะ
แกทำมันพังเอง และแกก็ซ่อมมันเอง เก่งว่ะ
ค่ะพี่ที ค่ะ เดี๋ยวจืดไปหาค่ะ
นั่งเลยครับ น้องจืดครับ พี่ขอโทษนะที่ ทำให้น้องจืด ตกเป็นแพ้อะ พี่หมายถึง เป็นหนอนก็ได้ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยค่ะ จืดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฟาดพี่ทีไปซะแรงเลย
ไม่เป็นไรครับ พี่ก็สมควรแล้วแหละ จริงๆควรจะโดนหนักกว่านี้ด้วยซ้ำ ทั้งๆที่พี่เป็นคนบอกจืดเองด้วยว่าแบบ มีอะไรก็ให้บอกกันตรงๆอะ
เรื่องนั้นพี่ทีก็ไม่ได้ผิดอยู่ฝั่งเดียวหรอกค่ะ พี่ทีคะ คือ จืดว่าจืดมีเรื่องต้องคุยกับพี่ทีค่ะ คือว่าจืด
กูกำลังกลับแล้วโอ๊ตแดกเหล้ากันดีกว่า เหลืออาหารหมาก็ได้
พี่บอส โทษทีไปคุยกับพี่ทีมาค่ะ
พวกเธอดีกันแล้วเหรอ
ไม่
ฉันดีใจด้วยนะ แล้วนี่เดี๋ยวได้เงินล้านแล้วจะลาออกเลยปะ
ไม่ แต่หนูจะไม่เป็น partner พี่แล้ว
เธอจะไปอยู่ทีมซีกับไอทีเหรอ
นี่ พี่เลิกพูดแทรกแล้วฟังหนูพูดให้จบได้ปะ พี่บอส ตอนที่พี่บอกว่า นี่คือภารกิจสุดท้ายของเราอะ หนูโคตรใจหายเลยอะ
ไปทำภารกิจสุดท้ายของเรากัน
แต่พี่รู้ปะ มันยังไม่เท่าตอนที่พี่บอกว่า พี่จะไม่รักหนูแล้วอะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
หนูว่าหนูรักพี่แล้วว่ะ หนูรักพี่จริงๆนะ หนูเพิ่งรู้ตัว ถ้าพี่ยังรักหนูอยู่ เราเปลี่ยนจาก partner มาเป็นแฟนกันไหม
เธอรู้ไหมว่า ทำไมฉันถึงเอาแหวนมาให้คุณชาญ เพราะเธอไง สีหน้าแววตาของเธอ เวลาเห็นทุกคู่รักมีความสุข เธอก็จะมีความสุขไปด้วย
ดีใจอ่ะ หนูทำให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ด้วย
มันแปลกมากเลยนะกับงานที่เราทำแต่ฉันก็อยากเห็นมันไปเรื่อยๆ งั้นก็
มีคำสั่งจ้างงานผ่านแอปให้ทำลายความรักของบอสและจืดครับผม
เคสของบอส จืด โอ๊ตจะถือเป็นภารกิจแรกของการควบรวมบริษัท Break Up Service และก็ Destiny
ภารกิจแรกเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดี
ถึงคราวเดซินี่รับช่วงต่อ
กูเจ็บทีไรก็ต้องมาหามึง
แล้ววันนี้มึงเป็นแผลอะไรมา ให้กูรักษาแผลนี้ให้มึงนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยปลุกใครในตอนเช้า มีเวลาให้ตัวเองไม่ต้องไปสนใคร ไม่ต้องรอไม่ต้องง้อไม่ต้องคิดมากมายรักตัวเองไม่เคยจะเจ็บเลยสักวัน
คุณผู้หญิงครับไม่ต้องมีหรอกแฟน ช่วงโปรโมชั่น Wanna be your man คุยกันแรกๆมันก็บอกติดแฟน แต่เผลอแป๊บเดียวมันก็ติดเกมแทน ส่วนคุณผู้ชายครับผู้หญิงน่ะเอาใจยากแต่ผมไม่เป็นไรแต่ข้างในเดือดมาก เป็นอะไรต้องเดาทายผิดก็ขอขาดเรื่องนี้คือปัญหาระดับชาติ
แบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรัก ไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบ so fly ไม่ต้องคอยเอาใจใส่ ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย